โพสต์เดือดต้นหอมไม่พอใจข่าวหมวดแบงค์รอดคดีพยายามฆ่าน้องจูน ทำเอาหัวร้อนขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะสำหรับดีเจสาวต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์หลังเห็นข่าวที่ศาลตัดสินให้ร้อยตรีภานุพงษ์เจริญศรีหรือว่าหมวดแบงค์จำคุก1 ปี 6 เดือนแต่ให้รอลงอาญา2 ปีจากคดีทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาน้องจูนสุกฤตาสุภานินนะคะจนร่างกายก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2559 ที่ผ่านมาค่ะ แต่งานนี้นะคะทำเอาดีเจสาวต้นหอมเกิดอาการฉุนอย่างหนักเลยค่ะพร้อมโพสต์ข้อความเดือดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าคดีนี้โหดเหี้ยมสะเทือนใจมากตอนนั้นดิฉันจำคดีนี้ได้ดีในข่าวก็คือว่าเขาเล่ากันว่าทะเลาะกันเพราะว่าสามีจะไปมีใหม่เมื่อคนใหม่มาแล้วแต่คนเก่าก็ยังคาราคาซังค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือสภาพน้องนั้นน่วมเกือบตายขณะนั้นสภาพน้องก็คือเหมือนเราเห็นศพดีๆนี่เองค่ะภาพถึงเซ็นเซอร์แต่ก็พอเดาออกนะคะว่าเลือดเต็มหน้าร่างกายไม่เหมือนเดิมกลับไปทำงานก็ไม่ได้ดิฉันเองยังนึกว่าคดีนี้จับผู้ชายติดคุกไปนานละเพราะสภาพการไม่มีทางรอดดูแล้วดิฉันก็คิดแบบไวๆได้เลยว่านี่คือพยายามฆ่า แต่วันนั้นเหยื่อดันรอดวันนี้เพิ่งรู้ว่าศาลตัดสินให้รอลงอาญาตามข่าวก็คือรอด ซึ่งหลังจากสาวต้นหอมได้โพสต์เรื่องดังกล่าวออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นไอจีเลยทีเดียวค่ะ